วันนี้เราถ่ายฉากกาดลับแลเมืองโบราณย้อนไปหนึ่งพันปีนะคะ พันปีแล้วมีขนมครก ขนมครกอร่อยที่สุดเลย นี่ขนมครกโบราณ ฮ้อนก่อน อืม นี่เลย มันก็เป็น ซุ้มหมอไพโบราณ เอ้ยมี สมุนไพรมีหมอตอกเส้นนำโดยหมอน้ำหมออ๋อง เอาเต็งตอกอะแล้วฮือฮือเมมันขายสมุนไพรแล้วกัน เออ ทางนู้นก็มีหมอเท้าไฟนะคะ
เนี่ย สบายอยู่คนเดียวเนี่ย คนอื่นมันอยากเล่นจะตายเนี่ยบทเนี้ย
อืม
เออ หนึ่งละ ว้าว
อืม
อ๋อ โอเค นั้นเดี๋ยวต้องเช็คก่อน